สวัสดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีอีสานมาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพร ก่อนวันวิสาขะมือหนึ่งนะพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวก้องจะพาพี่น้องมาเบิ่งแนวกันชนครับ แนวกันชนของพี่น้องชาว เกษตรกรหรือว่าพี่น้องชาวสวนที่จำเป็นต้องมีนะครับเด้อ อาจจะได้ยินเสียงแน่บ่ได้ยินเสียงแน่ก็ เงียงหูฟังเอานะครับอาจจะเห็นด้านหน้าครับพี่น้อง อันนี้คือความจำเป็นหรือว่า อ่า บ่าวก้องจะมาแนะนำเรื่องของ พี่น้องที่อยู่ในสวนนะครับ แนวกันชนดีๆที่สุดก็คือ ที่ปรากฏอยู่ด้านหน้านะครับก็คือต้นไผ่เนาะ ไผ่ ที่เห็นนะครับปลูกไว้สามปี มีหลากหลายนะครับมีหลากหลายก็คือ มีกิมซุงมีไผ่เลี้ยงแล้วก็ เป็นแนวกันชนนะครับที่อยู่ ด้านรอบนอกนะครับ อันนี้คือ สังเกตเบิ้งพี่น้องเวลาฝนตกมา ลมจะบ่สามารถปะทะเข้ามานะครับแนวกันชนของสวนใด เอาลุ่นระทึกไปนำ เนื่องจากว่าจำเป็นอยากให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับแนวกันชน เขาปลูกแนวกันชนไว้บริเวณรอบสวนเนี่ยเนี่ยครับ ลมจะที่จะเข้ามาปะทะที่อยู่อาศัย จะเจอ จะมาปะทะกับสวนไผ่ก่อนเนาะ เอามาปะทะกับสวนไผ่แล้ว แรงลมก็จะลด ความเร็วลงนะครับ ป่าไผ่นี่นี่ครับนี่แนวกันชนดีๆที่สุดนี่ จะสามารถปะทะกับลมได้ นะครับสำหรับพี่น้อง เกษตรกรนะครับที่กำลังมองหาพืชที่ เป็นแนวรั้วเป็นแนวรั้วเป็นแนวกันชนของสวนนะครับ ทั้งล่างก็จะได้กินนอนะครับใส่ล่ำ ประโยชน์มากมายเนาะ ฟังด้านหน้าครับฟังทางบนนี่ สวนบ่าวก้องน้ำไฟเอง ลมสามารถทัดทานได้ เดี๋ยวพาไปไปเบิ่งอีกด้านหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง ฟังนี่ ลมกับสามารถเข้ามาได้เนื่องจากว่ามีแนว ต้นยางต้นไม้ ต้นไม้เก่าที่เพิ่นอยู่นะครับ ต้นยางอยู่ฝั่งพูนลัดไว้ แนวฝั่งทั้งพี่ก็มีต้นไม้ลัดไว้นะครับกับ สามารถทัดทานแรงลมได้มาทุกสารทิศกับรัดทัดทานได้นะพี่น้องเนาะ นะครับ ฟังทางบนก็เจอแนวกันชนของสวนบ่าวก้องพนมไพร พามาเบิ่งบรรยากาศ ฝนตกนะครับช่วงประมาณ สามสี่ห้าโมงแลง ภายใต้บรรยากาศที่ตื่นเต้นเร้าใจจักหน่อยนะครับนะอยากให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของแนวกันชน ของสวนวนเกษตรพินแคนนะครับ นี่ครับ แนวกันชนที่ ดีที่สุด ของแนวทางเกษตรเกษตรอินทรีย์ แนวทางบ้านสวน สามารถปะทะลมได้และก็สามารถใช้ลำ เพื่อเป็น สำหรับการทำโครงสร้างต่างๆหน่อก็ได้กินผลนะครับเนาะเอาสำนีนะพี่น้องตื่นเต้นเร้าใจ พาพี่น้องมาเก็บ ความทรงจำเกี่ยวกับ การเฮ็ดแนวกันชนของสวนเกษตรโอ้ ไปกันแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้ว